คุยเฟื่องเรื่องมะม่วง
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมนะครับ ก็วันนี้พนมอิมจะมาพูดเรื่อง อ่าทำไมเราต้องห่อมะม่วงนะครับที่มีขนาดลูก สิบเซนขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับปัจจัยหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่าหนึ่งคือนะครับ อ่าป้องกันนะครับการห่อลูกอ่าที่ไม่สมบูรณ์นะฮะ หรือภาษา ชาวสวนมะม่วงจะเรียกว่าห่อนกนะครับ ก็คือเมื่อเรามีขนาดลูกมะม่วงนะครับผมสิบเซนขึ้นไปแล้ว เราสามารถดูได้ว่าลูกมะม่วงเรานะครับเป็นลูกที่สมบูรณ์นะครับผมอนาคตนะครับผมห่อแล้วนะครับไม่หลุดร่วงนะครับผม แล้วก็รูปทรงนะครับเนี่ยอนาคตที่จะ โตนะครับผมมีเติบโตนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับ ก็ที่พ่อน้ำอิมพูดไว้เมื่อกี้นะครับก็คือถ้าเราห่อลูกเล็กนะครับที่ต่ำกว่าสิบเซนนะครับผม โอกาสที่ห่อไปแล้วนะครับ ลูกจะหลุดร่วง อ่า เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามะม่วงนะครับ ไม่เติบโตนะครับผม ทำการ หลุดร่วงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ อ่าแล้วก็อีกประการนะครับผมคุณลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือถ้าเราห่อลูกที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ เราจะแยกแยะไม่ออกนะครับผมว่าลูกไหนนะครับ ลูกดีนะครับ หรือว่าอนาคตจะเป็น ลูกนกนะครับผม ฉะนั้นนะครับต้องห่อมะม่วงที่มีขนาด สิบเซนขึ้นไปหรือว่า ขนาดที่กำแล้วนะครับ ไม่มิดนะครับไม่มิดมือเรานะครับผมโอเคครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวพ่อน้องอิมอ่าจะจับลูกมะม่วงสองลูกนี้ให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ขนาดลูกมะม่วงที่มีขนาดอ่าสิบเซนขึ้นไปแล้วนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ฮะ เราจะรู้ได้ทันทีว่าอนาคตนะครับลูกใหญ่ลูกโตนะครับรูปทรงสวย ขายได้ราคาดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะห่อรุ่นนี้กันนะครับเพื่อนๆโอเคครับ สวยๆครับ ครับสุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องพนมิบิมนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้ พนมิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ